สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยสวัสดีช่วงเช้าๆครับผม วันหยุดครับ ก็ พาพี่พาน้องมาตอนนกเขาคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วครับพี่น้องอากาศเริ่มหนาวแล้วครับแถวสังคอมนี่ครับผม หนาวมือสองมือมาแล้วครับผม อากาศเย็นจอยๆเลย ก็ พี่น้องก็รักษาสุขภาพไปเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วครับ นี่ครับสภาพไม้มื้อนี้ นี่ครับ พามาตอนนกอ่างครับพี่น้องมื้อนี้ อ่างน้ำพานครับผมอ่างเก็บน้ำพาน นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นถนนครับใกล้ๆนี่พี่น้องนี่เสาไฟฟ้านี่ โอ้ยคืออะไรง่วงมานี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย อะไรง่วงมาลามนี่ซะเนาะ เอาส่งสิไปไหนอยู่ครับพี่น้องนี่ครับไปใส่ขึ้นต้นนี่พี่น้อง นี่ครับไปใส่ร่องใส่ขึ้นต้นนี่แหละจะเป็นยังไง ตั้งกล้องยังไงก็สิเห็น เอาหางานใส่ครับพี่น้องค่อยมาลุ้นน้ำกันครับผมเอานกฝึกตัวไม้ออกมาได้ด้วยครับพี่น้อง เจ้า เจ้าบุญค่ำครับผม เจ้าบุญค่ำ นกฝึกตัวไม้ได้พี่น้อง เปิดตัวครั้งแรกเลยครับผม ก็ขึ้นพระเนตรอยู่เทือสองเทือแล้วครับผมก็เห็นก็ขันอยู่ขันห่างๆครับพี่น้องกับบ่ถึงกับนั่นปานใดบ่ถึงกับท่านเลยนั่นปานใด ยังบ่ได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่อยู่ขึ้นต้นไม้ก็ได้คือขึ้นแถวบ้านครับหลังบ้าน ก็มื้อนี้ก็ลองออกสนามจริงเบิ่งซั่นสิเป็นจังไดผมมีนกขันอยู่ครับตัวนึง ตัวนี้ นั่นเอาลองเบิ่งครับพี่น้อง สิขันให้ผมบ่ หางาใส่ก่อน เจ้าบุญค่ำสิอยู่กลางๆจอเด้อครับพี่น้องเห็นแต่ไม้สาวดำๆนะครับผม ขันโยนหาอยู่ ขันเท่าละ สามสี่ควมครับพี่น้องแล้วก็เงียบ ตามสไตล์นกไม้ครับผม นกป่า ยังบ่เห็นครับผมสงสัยลงไปหากินอยู่ ก็ขันอยู่ไกลๆครับตอนนี้ยังบ่มีตัวใดเข้ามาไกลเลยพี่น้อง นกป่า มีนกปลาเป็นเหนือมาตัวนึงครับพี่น้อง เขามาต้นข้างๆครับผมตอนนี้ ฟังขวานะครับพี่น้องฟังขวา มาฟังขวาครับผม คือว่าปากบุล่ะ อืม มีติ่งติ่ง ขันโยนหานกป่าเขามามีติ่งติ่งเลยครับพี่น้องตอนนี้ เฮ็ดหยังอยู่บุ คือบ่ปาก นกป่าตัวที่เขามาเรียกครับผมพี่น้อง เจ้า บุญค่ำผมเงียบกริบครับ นั่นเสียงนกป่า อืม ห่วย บ่เหี่ยวหยอดแล้วบ่น้อบาดนี้เนาะ โอ้ปาก แต่เสียงนกป่าครับพี่น้อง นกป่าตีตะไลขึ้นฟ้าเลยครับพี่น้อง โอ้ยฝุ่นนี้แล้วเปิดร้านแล้ว บ่เถียงบ่โตเลยครับ เว้ย โอ้เข้าไปเหียงน้ำก้นมานี่ โอ้ย โอ้ยเขาติดตะไลออก เหียงน้ำก้นครับพี่น้องขันโยนน้ำก้น คือเป็นจังซั่น เอานกไม่ได้เป็นครับผม ปุ่นเหียกอยู่เอาเหียกอยู่ โอ้เขา ขยับออกมาไกลเลยครับบางอย่างนี่พี่น้อง เกือบรวมต้นครับผม บ่สูบ่เถียงเขาก็เลยเขาตีตะไลออกแล้วครับผมตอนนี้ขันโยนหา เอาขึ้นใหม่บ่ ก็คงสิไปเอาลงแหละครับพี่น้อง บ่สู้แล้วครับผมนกฝึกผม แต่ถามว่าย่านบ่บ่ย่านครับผมเพราะว่าสังเกตจากอาการแล้วนกป่าบินออกก็ขันโยนตาม ขันหายแต่ว่าเขามาบ่เฮ็ดเลยครับ ก็บ่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอีหยัง ก็ยังน่าจะยังบ่พร้อมครับพี่น้องเพราะว่ายังเป็นนกฝึกนกใหม่อยู่เอานกบ่ทันได้เป็นแล้วก็อีกอย่างนึงยังบ่ขึ้นครับครับผม ก็ขันแน่อยู่บ้านก็บ่มีตัวออกหรอกครับพี่น้องว่าง่ายๆซะมันแล้วซะ บ่มีตัวออกก็เลยเอาเพิ่นมาครับผม อยู่บ้านส่งขันไข่แน่กว่าหมู่อยู่ ก็ถือโอกาส เปิดแบงเลยครับผมพี่น้อง นกเจ้าบุญค่ำเนี่ยครับผมเปิดแบงเลย ก็สำหรับ พี่น้องมือใหม่เนาะครับเนาะที่สนใจนกราคาบ่สูงครับผมไปฝึกต่อครับ ก็ถือว่าเอาขึ้นต้นไม้ขันแหละครับผมแต่แค่ยังบ่พร้อมรอเวลาครับผม อาจารย์ท่านใดหรือมือใหม่อยากได้นกไปฝึกไปแอบครับผมก็ทักเข้ามาครับ เปิดแบงค์ในราคากันเองเลยครับพี่น้องเอา หาแดงครับผมพี่น้องหาแดง ตัวนี้ เป็นนกสองกุก เกือบเต็มครับผมโดนๆก็สิหลุดกุกหนึ่งโดนอีหลีครับผมเบิดมือก็บ่ได้ยิน ก็มี ก็เอาไปฝึกต่อครับเป็นนกเสียงกลางครับพี่น้อง เสียงกลางสองกุก ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปฝึกต่อนะครับเนาะก็ ทักเข้ามาครับผม เปิดแบงกาขั้นบ่มีผู้ใดสนใจก็สิฝึกไปเรื่อยๆแหละครับผมพี่น้องแต่ว่า ถ้า เก่งขึ้นมาหรือได้เฉลยขึ้นมาก็ราคาก็อาจสิขยับสูงขึ้นนิดนึงนะครับเนาะ ตามความสามารถของนกไปเรื่อยๆครับผม ก็ ก็วัด ใจครับวัดดวงครับ ไปสิไปไปควานกันในราคานี่นะครับเด้อหาแดงครับพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม เนี่ย ได้ยินบ่ครับผมขั้นนกป่าออกขันโยนตามเลย นั่นนะครับ ก็ถือว่าขั้นวาจานกับบ่แมนครับผม ลบกับบ่แมน ขั้นลบก็คือสิบ่ขันเลย แต่ว่าขันคือเก่าครับนี่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้องสวัสดีครับ